อินทรีดำมีลักษณะพิเศษคือมีขนปกคลุมลำตัวสีดำสนิท ขนคลุมทั้งจมูกและตีนมีสีเหลือง หางมีลายแถบสีอ่อนคาด ขณะบินปีกกว้าง ปลายปีกแตกเป็นรูปนิ้วมือชัดเจน หางยาวมาก ขณะที่ยังเป็นนกที่โตไม่เต็มวัยจะมีสีน้ำตาลหม่น ปากสั้น ปลายแหลม มีเล็บนิ้วเท้าแหลมคมและแข็งแรงมาก ขนาดเมื่อโตเต็มที่ประมาณ 69-81 เซนติเมตร พบกระจายพันธุ์ตั้งแต่อนุทวีปอินเดียและภูมิภาคอินโดจีน ในประเทศไทยจะพบได้ตามป่าในแนวเขา โดยเฉพาะทางป่าตะวันตก แต่ปัจจุบันก็มีจำนวนลดน้อยลงจากเดิม เนื่องจากถิ่นที่อยู่อาศัยถูกทำลาย เลยถูกจัดให้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง อินทรีดำมีพฤติกรรมล่าเหยื่อที่แตกต่างไปจากอินทรีชนิดอื่น ที่ส่วนใหญ่จะหากินตามทุ่งหรือที่โล่ง โดยที่นกอินทรีดำจะหากินโดยการร่อนช้าๆเลียไปกับยอดไม้ นานๆครั้งจึงจะกระพือปีกเพื่อมองหาเหยื่อ ไม่ว่าจะเป็นนกหรือพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวเล็กๆ เมื่อเจอรังนกมันจะใช้กรงเล็บที่โค้งงอมาก และปากที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้กินไข่นก ลูกนกที่อยู่ในรัง หรือแม่นกที่กำลังกกไข่อยู่ นกอินทรีดำจึงได้ชื่อว่าเป็นโจรปล้นรังตัวยง อินทรีหัวขาว หรืออินทรีหัวล้าน เป็นนกอินทรีชนิดหนึ่งจัดอยู่ในพวกอินทรีทะเล เป็นนกขนาดใหญ่มีจุดเด่นคือ ขนส่วนหัวจนถึงลำคอเป็นสีขาว ตัดกับสีขนลำตัวและปีกซึ่งเป็นสีดำ และปลายหางสีขาว ขณะที่กรงเล็บรวมทั้งจะงอยปากเป็นสีเหลือง มีขนาดโตเต็มที่ประมาณ 70-102 เซนติเมตร และมีน้ำหนักประมาณ 2.5-7 กิโลกรัม และมีสายตาที่สามารถมองได้ไกลประมาณ 1.6 กิโลเมตร จัดเป็นนกที่มีความสวยงามและสง่างามมากชนิดหนึ่ง มีถิ่นกระจายพันธุ์ในทวีปอเมริกาเหนือ ตลอดไปจนถึงเม็กซิโกตอนเหนือ พวกมันมักอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำหรือชายทะเล เพราะกินปลาเป็นอาหารหลัก พวกมันมีอายุขัยโดยเฉลี่ยประมาณ 25-30 ปี ในขณะที่ยังเป็นนกวัยอ่อนจนถึง 5 ขวบ ขนบริเวณหัวและปลายหางจะยังเป็นสีน้ำตาล ไม่เปลี่ยนไปเป็นสีขาว อินทรีหัวขาวมีพฤติกรรมการเกี้ยวพาราสีค่อนข้างโลดโผน โดยนกทั้งคู่จะใช้กรงเล็บเกาะเกี่ยวกันกลางอากาศ แล้วทิ้งตัวดิ่งลงสู่พื้นดิน แต่เมื่อใกล้จะถึงพื้นก็จะผละแยกออกจากกัน ซึ่งพฤติกรรมเช่นนี้เป็นไปเพื่อต้องการทดสอบความแข็งแกร่งของคู่ของตน ซึ่งจะทำให้ได้ลูกนกที่เกิดมาใหม่นั้น เป็นนกที่แข็งแรง อีกทั้งยังเป็นคู่ที่จับคู่กันตลอดชีวิตอีกด้วย เว้นแต่ตัวใดตัวหนึ่งตายจึงจะหาคู่ใหม่ นกอินทรีฮาร์ปี้คือสายพันธุ์อินทรีที่อยู่ในเขตร้อนของทวีปอเมริกา นกอินทรีฮาร์ปี้เป็นนกล่าเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ และมีพลังมากที่สุดในทวีปอเมริกา และมีขนาดใหญ่ที่สุดท่ามกลางสายพันธุ์อินทรีที่ยังมีอยู่ในโลก โดยปกติแล้วอาศัยอยู่ในป่าฝนเขตร้อนทางตอนใต้ ในระดับที่สูงกว่าชั้นของร่มไม้ นกอินทรีฮาร์ปี้มีกรงเล็บที่แข็งแกร่งเป็นอาวุธ ซึ่งงอกยาวออกมาถึง 13 เซนติเมตร กรงเล็บของนกอินทรีฮาร์ปี้แข็งแรงมากถึงขนาดที่สามารถขยุ้มตัวสลอธ ลิง และเหยื่อชนิดอื่นๆ จนกระดูกแหลกได้ ขณะที่มันบินโฉบลงมาจับเหยื่อเหล่านั้น ซึ่งก็มักจะทำให้เหยื่อเหล่านั้นตายทันที นกอินทรีฮาร์ปี้นั้นมีชีวิตอยู่ได้ประมาณ 25-35 ปี พวกมันจะไม่ผสมพันธุ์จนกว่าจะมีอายุได้ 4 หรือ 5 ปี และตัวเมียจะออกไข่เพียงหนึ่งหรือสองฟองในทุกๆ 2 ปีเท่านั้น การสืบพันธุ์อย่างช้าๆ นี้ทำให้ยากแก่การอนุรักษ์ นกอินทรีทอง หนึ่งในนกนักล่าที่เป็นที่รู้จักในซีกโลกเหนือ นกอินทรีทองมีขนสีน้ำตาลเข้มและมีขนสีน้ำตาลทองที่อ่อนกว่าบริเวณต้นคอ นกอินทรีที่ยังโตไม่เต็มตัวโดยปกติจะมีสีขาวที่หางและบ่อยครั้งก็มีขนสีขาวที่ปีก โดยปกติแล้วนกอินทรีทองใช้ความสามารถของมันและความเร็วในการรวมเท้าที่ทรงพลัง และกรงเล็บที่แหลมคมในการจับเหยื่อที่หลากหลาย เมื่อออกล่านกอินทรีทองคำสามารถบินได้เร็วมาก โดยทำความเร็วได้สูงสุดถึง 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นกอินทรีทองจะมีคู่ครองเพียงตัวเดียว อาจจะยังคงอยู่ด้วยเป็นเวลาหลายปีหรือตลอดชีวิต ตัวเมียจะวางไข่สี่ฟอง และใช้เวลาฟักไข่ 6 อาทิตย์ โดยปกติแล้วลูกนกจะรอดเพียงหนึ่งหรือสองตัวเท่านั้น และจะถูกเลี้ยงจนกระทั่งบินได้ในเวลา 3 เดือน หลังจากนั้นพวกมันก็จะเร่ร่อนไปจนทั่วกระทั่งสร้างอาณาเขตให้ตัวเองได้ภายใน 4-5 ปี